พระได้ลองทำตามระเบียบถูกต้องจริงๆหรือพระได้ลองกระทั่งแบบศึกษาคำสอนและเข้าใจและพระเป็นสิ่งพระเป็นบุคคลที่สามารถเผยแพร่พระพระพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพเพราะคนจะฟังพระมากกว่า
มันจะต่างกับที่พระที่พยายามที่จะทำที่จะสอนแบบอยากให้มันถูกต้องอะคำว่าถูกต้องผมเลยรู้สึกว่าการที่เราพยายามที่จะทำให้มันถูกต้องอยู่เสมอเนี่ยมันมันเข้าถึงยาก
อ่าวิกฤตศาสนาในตอนนี้เป็นเพราะพระหรือเป็นเพราะเรา
ก็เริ่มแรกนะก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
อื้อหือติดแกรมมากลูกเรานะคะ
ส่วนตัวนั้นเองนับมองว่าเราในที่เนี้ยเราจะมองแค่เราที่ไม่ใช่นัดไม่ได้ เราต้องมองถึงเราทุกคนถ้าเราทุกคนนะลองศึกษาคำสอนจริงๆถ้าเราทุกคนเข้าใจพุทธศาสนาจริงๆหรือถ้าทุกคนลองลงลึกเรียนในพุทธประวัติทั้งหมดตามคำสอนจริงๆอ่ะเราจะไม่มีการงมงายบนบานศาลกล่าวหรืออะไรไปทั่วซึ่งเป็นสิ่งไร้สาระ ทีนี้เอ่อ และทีเนี้ยมันจะทำให้เราอ่ะถ้าเรารู้เห็นถูกทำถูกทีเนี้ยเราจะสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศาสนาทำให้ก้าวหน้าต่อไปได้และอีกกำลังหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพระในหัวข้อของพระเนี่ยถ้าเกิดพระมองที่ตัวพระเองเหมือนกันพระได้ลองศึกษาจริงๆพระได้ลองทำตามระเบียบถูกต้องจริงๆหรือพระได้ลองกระทั่งแบบศึกษาคำสอนและเข้าใจและพระเป็นสิ่งพระเป็นบุคคลที่สามารถเผยแพร่พระพระพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพเพราะคนจะฟังพระมากกว่า ทีนี้จะทำให้พระพุทธศาสนาสามารถก้าวข้ามต่อไปและก็พัฒนาต่อไปได้ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพวกเราในวันนี้นัดไม่รู้พวกเราอ่ะจะเข้าใจพุทธศาสนามากแค่ไหนหรือเข้าใจคำสอนได้ถูกต้องหรือเปล่าบางคนอาจยังเข้าใจไม่ถูกต้องไม่เป็นไร เรามาเรียนรู้กันได้ในวันนี้ที่ถูกต้องได้ขอบคุณมากครับเราทำได้
อืม ไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่ว่าจะเป็นเราถ้าลองกลับมาย้อนที่ตัวเอง วิกฤตนี้ก็อาจจะถูกแก้ไขถูกไหมคะน้องนัทมาที่ฝั่งแดงบ้างดีกว่าพี่บอมมีความเห็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับเมื่อกี้จาก ที่ฟังนัดมามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา
อืม
เมื่อกี้เหมือนกับว่าพูดเรื่องของพระที่แบบถ้าท่านมีความรู้ถ้าท่านสามารถที่จะเผยแพร่ออกมาได้อย่างแบบ ถูกต้อง ศาสนาของเราก็น่าจะ มีความแบบว่าศรัทธามากขึ้นแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ในปัจจุบันเนี่ย เราก็น่าจะเคยมีใครเคยเรียนกับพระในช่วงแบบสมมติอย่างผมเองเนี่ย ตอนมัธยมเนี่ยมีพระอาจารย์มาสอนวิชาพุทธศาสนาเลยแต่สิ่งที่ท่านสอนคือ สอนให้สวดมนต์แล้วก็บทบทบทแบบสอบปลายภาคเนี่ยก็คือแบบต้องสวดมนต์บทนี้นะให้จบ แบบสามรอบถ้าทำได้ก็คือให้เลยยี่สิบคะแนนเต็มอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ในการเผยแพร่ศาสนาโดยพระ ที่มีความรู้อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึง ณตอนนั้นเราไม่เข้าใจเราก็แค่ทำเป็นแบบเป็นท่องไปเท่านั้นเพื่อจะเอาคะแนนแต่พอโตขึ้นมาเรากลับไปย้อนดูรู้สึกว่าสิ่งที่ ท่านทำมันเหมือนกับว่าไม่ได้ช่วย ให้เราแบบรู้สึกศรัทธาในพุทธศาสนาเลยเพราะฉะนั้นผมจะโบย <laughs> ใช่โบยเลยว่าเป็นความผิดถ้าถ้าพูดเรื่องของการ
อ่า
เผยแพร่ศาสนาแล้วกันหรือสอนศาสนาเนี่ยฝั่งพระเองก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อือหือ
ในเมื่อท่านสอนหรือณปัจจุบันละกันหลายๆหลายๆรูปก็มีการสอนที่อาจจะ จะว่าไงดีถ้าท่านสอนแบบมันก็จะมี ไม่ใช่ไม่ได้ทุกทุกทุกรูปนะครับบางรูปละกัน <laughs> ขอเคลมตรงนี้บางรูปที่สอนเราอาจจะฟังแล้วเราอาจจะง่วง ท่านอาจจะพูดแล้วก็แบบไม่เข้าใจ
อืม
บาลีอื่นๆบาลีต่างๆก็คือแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ลองกลับมาดูที่เราละกันที่เป็นแบบโยมหรือเป็นแบบปุถุชนเงี้ยในการสอนธรรมะเข้าใจดีมากเลยสอนง่ายอย่างแบบเนี่ยอันสอนพี่อย่างสอนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่ามันง่ายมากแบบเข้าใจง่าย
อ่า เข้าทางกรรมการนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้แต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อะครับคือเราก็จะเห็นข่าวใช่ไหมที่แบบมี ทางพระเองที่มาโจมตีว่าโยมสอนไม่ถูกอะไรเงี้ย แต่จริงๆผมรู้สึกในมุมมองผมรู้สึกว่าการที่พวกเราเนี่ยช่วยกัน เป็นพวกเรามากกว่าที่พยายามพยุงศาสนา พยายามที่จะ ทำให้ศาสนาเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปพยายามที่จะย่อยพยายามที่จะทำให้ศาสนาที่เข้าใจยากเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นด้วยการที่เราใช้ภาษาของพวกเราเองในการสอน มันจะต่างกับที่พระที่พยายามที่จะทำที่จะสอนแบบอยากให้มันถูกต้องอ่ะคำว่าถูกต้องผมเลยรู้สึกว่าการที่เราพยายามที่จะทำให้มันถูกต้องอยู่เสมอเนี่ยมันมันเข้าถึงยาก สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ เอ่อไม่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราพยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะส่งมอบความรู้หรือ ทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยผมว่า มันจะทำให้ศาสนาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความศรัทธามากขึ้นครับ
โห ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะอาเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ